สบายดีทุกคนเมื่อนี้มาพบกับสาวสีอ็กเซ้นเก้าเส้นเคยเนาะคลิปนี้ก็เป็น EP 2ีานงั้งแต่เมื่อวานผลัทุกคนแต่ว่าว,าวามีเวลาตัดเนาะเมื่อนี้เฮาหากะจิมาตัดเมื่อนี้เฮากันเลยว่าสิมา ah um um เห็ดต้มกบสูทานผู้ชมเบิ่งเนาะต้มกบใส่นอมไม่ดองซิเป็นแนวใดติดตามรับชมไปนํากันเลยเด้อ กบนี่ก็เป็นกบที่อ้าพื้นประกานมาตั้งแต่เมือม่อคืน,นทุกคนเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นกบธรรมศาสตรธรรมชาสตร์เลยฝนตกไม่ไมกบกระสีออกนั่นนี่แหละทุกคนวันนี้เขาก็เลยว่าโบมีอันกินก็นเลยว่าลมกับีแม่ว่าเออแม่เห็ดต้มกบชายนอไม่ดองกินเนาะแม่ก็ว่าเออเห็ดแนวใ,ใดก็เห็ดประเสริมืันนี้เราก็เลยมาจัดการให้เลยทุกคนเสื้อเรื่องของกินโบมีแต่ว่ามีอยู่เต็มตู้ห่กงบุู้โฮชีเฮ็ดอย่างกินปะ อันนี้ก็คือกันนั่ยแหละเนาะทุกคนเนาะคลงกินอยู่ในตู้เต็มแต่ว่าบุหูเซียนยังกินเป็นปลาแห้งเอ้ยเป็นกบเอ้ยเป็นอย่างโอ้หลายอาลารแนวทั้งผักทั้งมีเนาะวันนี้อยากต้มกบกันเลยว่าเออสิมาเฮ็ดต้มกบกินก่อนมาอยู่กับอีแม่สองคนเนาะอยู่ง่ายกินไงยอยู่แบบธรรมดาธรรมดาเลยทุกคนมีอย่างก็กิกนอันนั้นกันบ่มีก็ต้มมี <S <S แม่พันก็มักกินอาหารบ้านๆเนาะเป็นผักเป็นมีเป็นอีย่างไปจังั่นคันเป็นอาหารหล่ๆพ่นพัดบ่หมักแนวฮาบ่มีเงินซื้อเด้อ อันนี้ก็เป็นนอมแม่ดองนาะทุกคนนาอเขาดองไว้ตั้งแต่ปีกา้าปีก่อนผลแล้วเนาะมันสามารถเก็บไว้โดนได้เมื่อน,นี้เขากันเลยว่าเออเอามาดองมันส้มหลหลายพดเราเอากเอามาล้างทําความสะอาดมันก่อนเขาจะงกินได้เนาะทุกคนอันนี้ก็คคั่วกบนาะทุกคนเนาะแม่ผลบาวบอ่านพาเปิดหัวเปิดขาเปิดก้นมันพร้อมเด้อว่าสัตว์ที่มันจักมันกินอีอย่างมาต่อยอีหย่างเขากันเลยว่าเออจัดการให้ซาหฮกจนปากจนดจาหูดากเนาะ มันก็เป็นบางตัวได้พี่น้องบางตัวกับเพื่อนแท้เพื่อนว่ากินฮอดแมงเมากินฮอดอีหยังลายลายอันไล่แนวแต่ว่าอันนี้มันหาก็ออกใหม่นะมันหากะจําสินบางทีมันกระ่ทับได้กินอีหยังมาที่บอมึงไปใช้ก็ยังบบมีอย่างละเนาะทุกคนเนาะใส่มันบได้กินอีหยังแล้วมันจงไปจำสินกินอันลายลอันไล่แนวไปจำสินเพราะมันก็ะชี้ค้างอยู่ในท้องมันจบอกหรือว่ามันกระตะเคี้ยวบนลวเนาะตัวที่หฮาคัวนี่มันสะอาดสะอางดีเนาะขี้กับโบมีอีหยังกับโบมีบ่มีอย่างเลยกับตัวจ้อย คนไปกานมาปีนี้เนาะได้แต่กบน้อยแต่ปีกายนปีก่อนโหได้ตัวใหญ่ได้ทุกคนได้บันฮอดอันสามสี่ห้าขีดุงก็มีแต่ว่าปีนี้ได้ตัวน้อยนิดตัวอื่นห้าปิง้งเขาต้มกินหมดแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเดือตัวเดียวนี่เ่าจิมมแเกล็ดเนาะมาส,ะมส้มสุดทุกคนเบิง่งหลังจากที่เขาคัวเ่ออะไรทําไมแล้วเขาก็จิมาซับเป็นตอนมุนมุนเนาะฟังมุนมุนเนาะทุกคนเนาะมันจิบพอกินเดี๋ยวชิดด้ตีกัน ยนอนหยาดตอนกบบอแมนตอนใหญ่อะไรก็บ,บอแซบนาะทุกคนนอเขาก็เลยฟักเห็ดเป็นตอนน้อยพอดีคําตอนที่ฟักกบนี่ลูกชายกับอีแม่เพิ่นกลับมายืนเฝ้าอยู่ได้นี่ลูกชายก็มาทาเสียเบิ่งแม่เพิ่นว่าเอ,อ้ยแม่ชิเฮ็ดกินบ่แม่สิแต่งกินแซบบ่ประมาณนี้แมนบ่แมนแนวนั้นนาะทุกคนนาอลูกชายเพิ่นมาจืนเบิ่งงัวกับแม่เท้ามาแข้งอันจืนเบิ่งงัวนี่แต่ละมือก็ เห็นงัวมาอยู่กองเหอนนี่่นก็แล่นมาเบิ่งงเราแหละว่าสั้นซะหากะคานเป็นเราทุกคนเราแล่นบ่ทันเป็ดนี่เป็นสีน้าลูกทรายเนาะขี้ให้ขี้ให้สซะทุกคนเลยทุกคนอันนี้ก็เป็นนอไม่ดอกนอหลังจากที่ห่อรองเปนหลายปีแล้วเ่ากระชีเอาออกมากินอันสีดำๆนี่โบเมนอย่างเดินนะแต่ว่ารสชาติการกิ่นก็ยังแซบยังอร่อยคือเก่าเนาะทุกคนเนาะมันก็ะชีมีสีดำๆสีขาวๆบนกันแน่ หลังจากที่เขาจกหนอมาได้เรากะชิมาล้างทําความสะอาดเนาะมันส้มแห้งคนหากะชิล้างหลายน้ํานนน้อยนึงมันมีกินเหม็นกินเอียงหากะชิล้างมันหลายน้ําให้มันออกเพื่อหอกะชิเอาไปต้มเราทุกคนเนาะมันส้มทวดหากะชิบดซ่บหากะชิกินมันเป็นสรสชาติธรรมดาธรรมดาเนาะนี่อนไม่ดองนี่กับเป็นนอก,กระซ่าหอดองมาตั้งแต่ปีกไก่แม่กับไอ้เพิ่นไปหาตั้งแต่ปีไก่หมดแหละ อีเมนูหนึ่งเขาก็ที่มีต้มหอยเนาะทุกคนเนาะอันหอยนี่เขาต้มไปเอ็กคลิดไปเมื่อกี้เนี่ยแหละอย่าลืมไปเอีนเบิ่งไปชมไปเสียให้กำลังใจในเด้อทุกคนเด้อผู้ใดเข้ามาเบิง่งนละก็ไดเป็นแนวใดฝากตำหนิที่ชมได้นาะทุกคนเนาะบางทีก็เหตดอย่างอาจสิบอคองบองงามในใะดก็ขอโทษขออภัยน้าทุกคนหลายๆเด้อมาเข้าเรื่องกันเลยเนาะทุกคนเนาะอันนี้เขาก็เป็นขั้นตอนล้างนาะไม่ส้มเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่ล้าง เัากะสีล้างหลายๆน้ำด้วยนึงเพราะว่านอ้องไส้มหอดองไปโดดแล้วมันกะสีส้มแห้งโคตราอทุกคนเนาะเัาชีล้างอยู่นี่มันมีสามน้ำอยากถือสาเรื่องการ่งถือด้วยนอทุกคนเนาะไม่รูกวนกันเนี่ยนี่แหละจับอย่างท่านใส่ได้กับใส่นแนวไดใส่สบายเขากะชี้ใจเป็นประมาณนั้นนอทุกคนเนาะทรงกระชั้นกับเสื้อนอนโมเป็นเสื้อนางเลยทุกคนเสื้อนอน บางมือเขาก็ชิใส่แบบทรงขาสั้นแบบเสื้อยืดอีกอย่างธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันสบายสบายเนาะบางทีเขาก็แต่งตัวคือทอมเน่แต่ว่าเขาเป็นผู้หญิงแท้เด้อหน้ากับบริไทยอีกอย่างเลยแป้งเป็นครีมอีกอย่างกับบริใสอีกอย่างเลยจักอย่างเนาะหน้าสุดๆดแท้ซดว่าแมู่กอ่อนเนาะทุกคนคัดแต่งคัดเอียงท่านาาลำไรกับหน้ากับตาคัาดขนาดบนวายอยู่น้ำลูกกับยังเมื่อชิดตายเลยเวลาสิกินเขาก็ยังมีแต่ละมือแต่ละวัน หลังจากที่เขาค้างมมไว้โดนเติบละโมเขาก็ได้ฟดพันที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะหลังจากนั้นเขาก็เี่ยกรอบเอาเอาน้อไม้ดองลงใส่เนาะทุกคนเนาะเขาก็ชิปุงรสใส่เกลือมะเอือดมะเป็ดแป้งหัวและกาหัวสินไข่เนาะทุกคน,นเพื่อดับข่าวโอ้เสียงรถนี่กระดังแท้ดังว่ะรถนี่กระเที่ยวหลยแท้หลยว่าเนาะแต่ละเมือนี่ไออันนี้ก็เป็นหัวสินไ่อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะทุกคนเนาะ เกลือก็เซ็นละลายน่อยนึงมันจะเค็ม <laughs> แล้วขฮาก็เทีเเมเยมมักเพ็ดลงส่ดลวยขาวกระทียพักเบรกไปก่อนหน่อยนึงเนอะทุกคนเนาเพราะว่าข้าพักไ,ไวก่อนดันหุบสะ ใส่มเมล็ดแล้วเขาก็จิปิดฝาปลาไว้เนาะนี่แทนแทน,แทนตอนนี้ก็ได้สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะหลังจากนั้นเขาก็ชิมาซีมเกลือชิมเกลือว่ามันพอดีอหรือบอซีมถ้าว่าพอดีแล้วเขาก็ชิดตักเสิร์ฟได้ ละทุกคนคลิปนี้เาก็ชิมีอยู่ประมาณนี้เนาะทุกคนนอภัยมากกจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสี่ในเดอ้อมาเดอ้อทุกคนกินข้าวน้ำกัน